I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want.
Messi running with the ball. Messi.
I turn a business out of nothing into something I love.
Messi.
I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough.
Real chance to break.
This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
Zone here. Messi. Messi!
Uh, so keep your head on your shoulders.
And it's Messi.
Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders.
Messi.
Now we ain't getting posterized, we out here making posters.
He's going for goal!
And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers.
It's in!
You better wake up for the pay stub or you'll pay up.
And here's Messi.
Don't make love to the game, bruh, fuck the game up.
Messi! It's in!
Change up, rearrange stuff to your greatness.
Good work on the right flank here.
Famous for the way up, play the game, bruh.
Gets away from his opponent and he's had it.
Never stop, I'll get it if I want it.
Goal! Certainly sturdy.
Gotta make to myself a promise, I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
It's good running with the ball. And Messi!
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
Goal! Argentina!
I won't quit, keep going till I got it.
Could it have been anyone else?
I won't follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
Another.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะพาไปดูเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่บราซิลเป็นเจ้าภาพนะครับผมนี่เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม F นะครับระหว่างทีมชาติไนจีเรียครับพบกับทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งแมตช์นี้อาร์เจนตินาเฉือนเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นะครับซึ่ง สอง ลูกของอาร์เจนตินาได้มาจากลีโอเนลเมสซี่นะครับผมลูกแรกของเมสซี่เนี่ยได้มาจากจังหวะเข้าไปตามซ้ำลูกยิงของอังเคิลดิมาเรียนะครับผมซ้ำแบบเท้าซ้ายเนี่ยเสยใต้คานยิงรุนแรงมากแบบสะใจเข้าประตูไปนะครับผมประตูแรกนี้ได้มาตั้งแต่ช่วงนาทีที่ สอง ของเกมเลยนะครับเป็น play แรกเลยนะฮะส่วนประตูที่ สอง ของเมสซี่นะครับได้จากการยิงฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษนะครับผมเป็นเท้าซ้ายปั่นเข้าไปจริงๆเมสซี่มีโอกาสยิงฟรีคิกสองครั้งนะครับก่อนที่จะยิงเข้าในครั้งที่สองนะครับปั่นด้วยซ้ายสุดคมเข้าประตูไปนะครับสวยงามมากนะครับลูกนี้ยิงได้นาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่งนะฮะเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนจบครึ่งแรกนะครับผมและนี่เป็น Epic Big Time ของลีโอเนลเมสซี่ที่กำลังจะรีวิวให้รับชมกันนะครับเป็นที่มาที่ไปในปี สองพันสิบสี่ นะครับในแมตช์นั้นเป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นะครับก่อนที่อาร์เจนตินาจะคว้าแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็ทะลุไปถึงคู่ชิงชนะเลิศเลยนะครับแต่เสียดายสุดท้ายก็ไปแพ้ทีมชาติเยอรมนีในรอบชิงชนะเลิศนะครับได้แค่รองแชมป์ในปี สองพันสิบสี่ แต่ว่าปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์อาร์เจนตินาก็ทะลุเข้าไปรอชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลายคนขอให้รีวิวเลโอเนลเมสซี่ Epic Big Time ที่อยู่ในแพ็คของอาร์เจนตินาให้ดูสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับไปดูวิธีการอัพกันก่อนนะครับต่อไปพระเอกของเราครับลีโอเนลเมสซี่ครับผมจริงๆเมสซี่เนี่ยเหมือนจะแบกภาระได้ถ้าเกิดใครที่ชอบเลข overall ข้างนอกสวยๆนะฮะแต่ไม่ต้องเลยครับผมตัวรุกแล้วตัวเด่นๆอย่างเมสซี่อย่าให้เข้าแบกภาระทีมเลยครับนะหนึ่งร้อยก็พอแล้วนะครับลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับสำหรับเมสซี่ใส่เต็มๆไปเลยฮะอ่า progression point มี สี่สิบ point นะครับผม shooting สี่ครับ passing แปด dribbling แปด นะครับ dexterity หก ที่เหลือนะครับ lower body strength สี่ นะครับ แปด แปด หก สี่ นะครับผมอ่ะโอเค ตามนี้นะครับผม เก้าสิบเก้า นะครับ role bonus ก็ได้สูงสุดแค่ หนึ่งร้อย นะครับอัพแล้วเรามาดูรายละเอียดข้างในกันนิดนึงนะครับตำแหน่งหลักร่างนี้จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมก็ตันมาที่ เก้าสิบเก้า role bonus เป็น หนึ่งร้อย นะครับณวันนั้นนะครับเมสซี่อายุ ยี่สิบหก ปีนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผมเนี่ย Big Time ยี่สิบหก June สองพันสิบสี่ เป็น Limited Edition ด้วยนะครับผมพื้นหลังจะเป็นแบบสีทองทองสี ฟ้าขาวนิดนึงนะครับผมตามโทนธงชาติอาร์เจนตินานะครับ playing style ร่างนี้จะเป็น Creative Playmaker นะครับตำแหน่งที่ยืนได้แล้วตัน หนึ่งร้อย นะครับก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับกับ เอ เอ็ม เอฟ ก็จะแสดงผล Creative Playmaker ด้วยนะครับ ถ้าเอาไปยืนเป็น Second Striker เอส เอส หรือว่า ซี เอฟ ก็ตัน หนึ่งร้อย เช่นกัน แต่ก็จะเป็น Off Style ไปนั่นเองนะครับผมก็ สูงสุดได้ สี่ ตำแหน่งนะที่ตัน หนึ่งร้อยสำหรับร่างนี้นะครับผมรายละเอียดข้างในนะครับ เกมรุกร่างนี้ เก้าสิบ ball control dribbling tight possession นะครับ สูงอยู่แล้วสำหรับเมสซี่นะฮะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม Low pass lofted pass นะครับ แปดสิบเจ็ด แปดสิบสี่ จบสกอร์ finishing ร่างนี้ เก้าสิบสาม นะครับ ยิงลูกฟรีคิกแน่นอนครับ เพราะว่ายิงฟรีคิกได้ไงที่มาที่ไปนะครับ ฟรีคิก เก้าสิบ นะฮะ ลูกโค้งดีด้วย เก้าสิบสอง เลยนะครับผมอ่าสายปั่นสายโค้งร่างนี้น่าจะสะใจแน่นอนนะครับ speed เจ็ดสิบหก นะก็ไม่ได้เป็นตัวที่ใช้ความเร็วเป็นหลักนะครับ แต่ speed ต้นก็ไม่ได้ช้านะ แปดสิบเจ็ด นะครับ จังหวะออกตัวก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ยิงแรง kicking power ก็ แปดสิบสอง balance ทรงตัวจุดเด่นของเมสซี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ เก้าสิบเอ็ด นะ แต่ว่า stamina ความอึดเนี่ย เจ็ดสิบสาม นะครับ ช่วงท้ายอาจจะต้องเปลี่ยนออกนะครับผม เท้าหลักคือเท้าซ้าย การใช้เท้าขวา almost never นะครับ หรือว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ใช้แล้วเนี่ยความแม่นยำ สาม เต็ม สี่ นะครับ สกิลมี สิบ สกิล double touch ต้องมีนะครับ สกิลนี้ขาดไม่ได้ แล้วก็สกิล long range curler ก็ต้องมีเช่นกันนะครับ สกิลยิงปั่นไกลก็ขาดไม่ได้เช่นกัน สกิลยิง chip chip shot control นะ สกิลยิงไกลพุ่งๆ long range shooting dipping shot ยิงมุดๆนะครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว one touch pass สกิลทำชิ่ง one two through passing สกิลแทงทะลุช่องนะครับ penalty specialist สกิลยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็กัปตันซี่ สกิลกัปตันนะครับ ตั้งให้กับเมส ซี่เป็น
Teammates should be picking up on that, and quickly.
กัปตันทีมได้สบายบือเลยนะครับผมจริงๆ แพ็คอาร์เจนตินาก็ออกมาสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับ เนย์มาร์เนี่ยผมรีวิวแยกไปแล้วนะครับ เมสซี่ก็มีหลายคนอยากจะให้รีวิวแยกเช่นกันนะครับ แต่ว่าพอจะรีวิวปุ๊บเนี่ย มันก็มีแพ็คใหม่แพ็คใหม่มาเรื่อยๆทำไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ยใช้เวลา เออหลายชั่วโมงนะ ครึ่งค่อนวันเลยแหละเออกว่าจะเสร็จคลิปหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอ่อแพ็ควันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแพ็คกองกลางเนี่ยก็ไม่ได้รีวิวแล้วสักตัวหนึ่งนะครับทำไม่ทันแล้วก็ บี ซี แอล ก็ต้องทำด้วยอะไรด้วยนะครับผมยิงลูกนี้ก่อนเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจด้วยนะ ใจผมอยากจะทำทุกคนที่ออกมาเลยนะครับ แต่เวลาทำผมต้องเล่นเองด้วยไงมันก็เลยต้องใช้เวลาด้วยนะครับต้องวิเคราะห์เจาะลึกแบบต้องถึงกึ๋นตกผลึกด้วยนะครับถึงจะพูดได้เต็มปากว่านักเตะคนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ออกมาหลายเวอร์ชั่นมากนะครับตั้งแต่เกมภาคเก่าๆแล้วนะครับภาคนี้ก็มีออกมาหลายเวอร์ชันนะซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้รีวิวแล้วนะครับแต่พอดูฟอร์มอาร์เจนตินาเมื่อคืนแล้วเนี่ยต้องทำให้แกหน่อยนะต้องทำให้แกเฮียแกหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่ดีเนี่ยอาจจะมีร่าง เอ่อ Player of the Week ติดมาอีกนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะรีวิวซ้ำอีกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ
Corner stubbornly, stood up very well to his man.
ว่าเออเมสซี่เนี่ยโชว์ผลงานได้หลายนัดติดต่อกันแล้วนะครับโดยเฉพาะรอบน็อกเอาท์เนี่ยก็อาจจะติดอีกนะครับเมสซี่ที่เป็น Player of the Week ในวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมาต้องมารีวิวอีกหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ขอกล้างนี้ก่อนนะ ร่างนี้ปั่นดีนะครับผมเป็นเมสซี่ยังวัยละอ่อนอยู่นะเออเขายังไม่มีนะครับโมเดลก็เปลี่ยนไปนะครับถ้าดีใจก็เป็นท่านี้นะเหมือนกับช็อตที่ผมเอามาให้ดูต้นคลิปเลยนะครับ double touch ใส่ซะเลยนี่เจออาร์เจนตินาเหมือนกันเลยนะครับข้างหน้ามีขวางอีกใช่ปะหยุด double touch ใส่อีกหนึ่งดอกแล้วปั่นด้วยซ้ายมันไม่ออกปั่นนิดนึง ดูลูกนี้ทีนึงครับผม ยืนมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จี้ปั่นด้วยซ้ายเข้าไปด้านในแบบนี้ ถ้าใช้แผน เอ เอ็ม เอฟ สองคนก็เอาเมสซี่ยืน เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งซ้ายนะครับ หรือถ้าเกิดเล่นคนเดียวยืน เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้หรือยืนปีกขวาก็ได้นะครับตัดเข้าในหน้าหัวกะโหลกแล้วปั่นแบบนี้นะครับก็เป็นลูกหากินของเมสซี่ทางขวาเมสซี่ทางซ้ายเนย์มาร์นี่คือสายปั่น
Place simply a monument to the game.
ชอบชอบเลยนะฮะแล้วมี
So much prestige, so much pride,
double touch ด้วยกันทั้งคู่นะครับผม
so much passion.
จังหวะนี้ครับทำเกมหน้าหัวกะโหลกต้องปั้นให้ลูกพี่หน่อยเด้แล้วปั่นในซ้ายแล้วแหน เจ็ดคานเข้าประตูไปโอ้โห นี่ดูกล้องแพนๆไปรอบอัศจรรย์นะครับท่าดีใจของเขา
Taken off it, that's really well played.
จริงๆอย่างที่บอกไปนะครับเมสซี่เนี่ยมีหลายเวอร์ชั่นออกมาเยอะมากนะครับผมไม่รู้จะเปรียบเทียบกับร่างไหนนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆร่างที่มีมาในเกมภาคนี้นะครับร่างนี้ปั่นดีที่สุดนะยิงฟรีคิกดีที่สุดนะครับผมลูกเตะมุมลูกฟรีคิกเนี่ยมอบหมายให้เมสซี่ได้เลยนะครับผมแล้วเอี้ยวตัวปั่นยิงปั่นร่างนี้ดีที่สุดนะครับค่าพลังการปั่นค่าพลังการยิงฟรีคิกนะครับดีกว่าทุกๆร่างนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับเรื่องของการครองบอลนะจะมีร่าง Legendary ที่ได้ชดเชยจาก PES สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะอันนั้นจะดีกว่านะครับผมเรื่องของการครองบอลนะครับแต่ร่างนี้ปั่นดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบใจสายปั่นนะร่างนี้นะฮะปั่นสนุกปั่นมันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวก็คงมีเมสซี่ร่างอื่นๆอีกนะครับใครที่แบบว่าไม่มีงบที่จะซื้อแพ็คอาร์เจนตินานะครับผมก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับวันพฤหัสนะจะมี Player of the Week ของเมสซี่หรือเปล่าหรือว่าทีมยอดเยี่ยมอะไรแบบยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเมสซี่ก็คงติดแน่นอนนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าโอ้โหอาร์เจนตินาไปถึงแชมป์โลกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีอะไรพิเศษออกมาจากเกมอีกหรือเปล่ารอติดตามรับชมนะครับดูลูกนี้ครับมา ฟรีคิกภาคนี้มันไม่ได้ยิงง่ายๆนะจ๊ะแต่ว่าร่างนี้ยิงได้นะจ๊ะ สวยสดงดงามดูครับแหมมันสมกับที่มาที่ไปเลยนะที่ยิงฟรีคิกได้นะครับระยะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่แต่ว่าคนละมุมกันนะอาจจะเอี้ยวมาทางทางซ้ายนิดนึงนะครับในชีวิตจริงนะในแมตช์สองพันสิบสี่นะครับผมกระแทกมาเอาบอลคืนมา อ่ะนี่ไงเดี๋ยว double touch ใส่ซะเลยแล้วไปต่อครับ <laughs> ความพลิ้วนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะถึงแม้ว่าค่าพลังเรื่องของการครองบอลนะฮะอาจจะเป็นรองร่าง Legendary นะครับผมแต่ว่าเมสซี่ก็คือเมสซี่ยังครองบอลได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่เพิ่มเติมพิเศษคือนี่แต่อ้อมมาแล้วไปต่อครับแล้วแทงลูกนี่ เป็น playmaker นะครับผมคือไม่ต้องปั้นลูกพี่อย่างเดียวนะครับก็เป็นตัวจ่ายได้เป็นตัว assist ได้นะครับแล้วร่างนี้ low pass ดีกว่าทุกๆร่างด้วยนะครับการส่งสั้นการส่งบอลเลียดอ่ะเออแทงทะลุช่องอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่ดีเลยนะครับผมจ่ายได้ยิงดีนะครับแต่ว่าจุดอ่อนคือนี่นะครับ stamina นะครับช่วงนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับก็จะหมดง่ายนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราใช้งานเขาหนักจนเกินไปนะคือ speed บ่อยนะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวบ่อยล็อกล็อกเลี้ยงเลี้ยงยิงยิงจะจ่ายบ่อยนะครับผมก็จะหมดแรงง่ายหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นใช้สอยอย่างประหยัดนะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นเมสซี่ให้ตลอดครบ เก้าสิบ นาทีนะครับหรือถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสนะก็เล่นไปเลยใส่เต็มที่ไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเอาแล้วกัน แต่ผมติดนิดเดียวนิดเดียวนะครับเรื่องของการครองบอลเนี่ยถ้าเกิดมี skill มักเซ turn หรือว่ามาเซ turn นะครับผมมาให้อีกหนึ่ง skill ผมว่าลูกเล่นการครองบอลมันจะมีเยอะมากนะครับนอกจาก double touch นะคืออาจจะมีน้อยไปหน่อยนะครับเมสซี่เป็นนักเตะที่ครองบอลดีมากๆนะครับแต่เกมเนี่ยใส่ skill ครองบอลมาให้แค่หนึ่ง skill ก็คือ skill double touch นะครับผมเข้าใจว่ามันใส่ไม่หมดไง <laughs> skill มันจุได้แค่สิบ skill นะถ้าใส่ครองบอลมาอีกนะครับจริงๆจะใส่ได้นะครับเรื่อง skill turn อะไรพวกนี้มักเซย turn cut behind turn คือใส่ได้หมดแหละเมสซี่ทำเป็นหมดแหละครับแต่ว่าถ้าใส่ skill ครองบอลมาเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะไม่มี skill อื่นรับรองรับไงถ้าเกิดจุได้สักสิบห้า skill ก็คงมีทั้งสิบห้า skill อะเมสซี่นะครับผมนี่อันนี้ลูกฟรีคิกนะครับลูกเมื่อกี้ฟลุก <laughs> ไม่ได้ยิงง่ายๆนะเกมพักนี้นะครับผมฟรีคิกเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจังหวะไหนน้ำหนักวาดเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ว่าไม่ผ่านกำแพงก็มีนะเนี่ยจังหวะนี้ถ้ามี skill turn นะมักเซย turn นะครับผมจะ turn เข้ามาแล้วตัดยิงอีกทีหนึ่งนะครับจะ perfect มากเลยนะฮะถ้ามี skill มักเซย turn อีกสักหนึ่ง skill นี่ไม่ต้องมี skill ก็ได้ครับดูดบอลดึงบอลคึงบอลย้อนกลับแบบนี้ได้หมดเล่นลูกสั้นๆครับเล่นลูกสูตรหน่อยดีบาล่าคืนมาไอ้น้องไอ้น้องคืนมาเอี้ยวตัวสูตร PES สองพันยี่สิบเอ็ดครับเอี้ยวตัวปั่นเลิกแหนม ต้องได้แด้โอ้โหนี่แล้วถ้าดีใจมันจะแพนกล้องไปรอบสนามเลยนะครับสวยงามมากนี่เป็นลูกสูตรใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดนะหลายคนใช้ได้ดีนะครับผมแต่ว่าในเกมภาคนี้ทำไม่ค่อยได้นะครับผมเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง double touch ใส่ซะเลยอย่าเข้าพวดนะจ๊ะอย่าเข้าพวดนะจ๊ะเราตาโร่พร้อมไหม double touch ใส่หนึ่งด่านเราตาโร่พร้อมไปเราตาโร่เราตาโร่ไม่พร้อมยิงเองแล้วกันลากจี้ครึ่งสนามโซโล่เดี่ยวครึ่งสนามเนี่ยไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเมสซี่ <laughs> เตะลอดขาซะเลย <laughs> ยืนนิ่งก็เตะลอดขาซะเลยลากเดี่ยวครึ่งสนามนะครับลากโซโล่ครึ่งสนามจ่ายบอลตัดข้างจ่ายบอลตัดหลังแทงทะลุช่องทำชิ่ง one two ปั่นไกลใช้ speed ต้นนะครับผมกระชากลากเลื้อยหรือว่าจะเปิดจะแทงจะชงจะ assist ให้เพื่อนนะครับเมสซี่ตอบโจทย์เลยนะครับได้ในทุกรูปแบบนะครับแต่ว่าเวลาชนก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าไปชนตรงๆนะเพราะว่าค่อนข้างบางนะครับแต่ balance เนี่ยก็สนับสนุนนะครับผมให้ล้มยาก <laughs> โอ้โหนี่ <laughs> ต้องใช้วิธีนี้ต้องเสียบใช่ไหมถึงจะหยุดเมสซี่ได้ โอ้โห
That tackle was certainly sturdy.
มาแล้วครับ อยากเข้ามาง่ายๆแบบนี้ก็ double touch ตรงๆเลยนะครับผมไปอีกต่อหนึ่งแล้ว โยกกลับมาด้านซ้ายแบบนี้แล้วปั่นล่างแหนม
Good running with the ball.
เสียบคาน โอ้ย โอ้ปั่นได้เยอะมาก
Could it have been anyone else?
ปั่นในแต่ละลูกนี่คือสวย สดงดงามเลยครับร่างนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นร่างที่ปั่นดีที่สุดนะครับนี่ดึงกลับมาหลังหักไปหนึ่งแล้วปั่นลูกนี้
Another big He's dealt with that very well, Peter.
เสียบเช็ดคานคู่ ต่อสู้ยังไม่กด ข้ามมา
It's a, a real show of discipline.
สวยเกินไง <laughs> ปั่นอีกทีหนึ่งดิแต่อย่าฝืนเกินไปเด้อมันก็ไม่ได้แบบสวยทุกลูกนะครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะการปั่นภาคนี้มันก็ไม่ได้เป็นโกงเหมือนกับภาคที่แล้วนะครับตัดเข้าใน พาบอลไปกับเท้าดีมากครับดึง ดึง <laughs> ดึงของบอลกับเท้าเข้ามาเข้าโพดเข้าโพดเข้าพลาดมานี่คือโดนดึงโดนคึงหมดนะครับไปแล้วครับมีช่องก็ไปเลยมีช่องไปเลยครับแต่ว่าเปิดไม่ได้เท้าเข้าขวาก็ต้อง turn กลับมา turn กลับมา turn โยกโอ้ย โดนชนโดนชนอันนี้ผมรีวิวไงผมก็เลยแบบว่าอาจจะแบบเห็นแก่ตัวบ้างนะครับคือไม่ได้ส่งให้คนอื่นมากนักนะครับผมก็จะได้เห็นว่าเออความสามารถของเขาเป็นยังไงบ้างแต่เวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆนะครับคือไม่จำเป็นต้องมาเล่นโชว์เดี่ยวโซโล่เดี่ยวแบบนี้ก็ได้นะครับคือเน้นทีมเวิร์กนิดนึงนะครับจะได้แสดงศักยภาพของ ทีมของเราได้เต็มที่นะฮะไม่ได้แบบเล่นนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับนี่ฮะถ้ารู้ว่าคู่ต่อสู้จะ double touch นะครับเราอย่าไปเข้าพดเข้าพลาดนะครับเดี๋ยวเขาใส่เอาเองนะครับรอจังหวะประคองดีๆนี่ <laughs> ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ไปต่อไม่รอแล้วนะพยายามกระชากถ้าฝืนเกินไปก็ไม่ได้ครับดึงกลับมาม้วนกลับมาสกรูล็อกหมุนบางทีมันก็ไม่ได้ดังใจสักทุกครั้งไปนะครับผม สำหรับการรีวิวคลิปนี้เนี่ยผมเอาเมสซี่ยืน เอ เอ็ม เอฟ ทั้งคลิปเลยนะครับเพราะว่ารีวิวกับ Full อาร์เจนตินาทั้งคลิปด้วยนะครับผมจริงๆเนี่ยคุณเอาไปเล่นเป็นปีกขวาได้นะครับ Creative Playmaker ก็แสดงผลที่ตำแหน่งปีกขวาด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมเล่นเป็น เอ เอ็ม เอฟ ทั้งคลิปเลยนะเออ บางคนอาจจะสงสัยว่าเออถ้าเอาเมสซี่ไปเล่นเป็น ซี เอฟ เลยดีหรือเปล่าครับเล่นหน้าคู่ไปเลยดีไหมแล้วก็เล่นเอ่อ ซี เอฟ ฝั่งขวาไงจะได้ล็อกเข้าซ้ายนะครับผมจริงๆในเกมภาคเก่าอ่ะมันเล่นแบบนั้นได้ดีนะครับสำหรับเมสซี่นะแต่ในเกมภาคใหม่อ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดจะเอาเมสซี่ให้แสดงศักยภาพสูงสุดอ่ะยืน เอ เอ็ม เอฟ หรือปีกขวาจะดีกว่าไง ยกเว้นคุณมี เอ เอ็ม เอฟ หรือปีกขวาตัวอื่นที่เก่งกว่าเมสซี่อ่ะแล้วถามหน่อยมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ใช้เมสซี่ไปดีกว่าส่วนกองหน้า ซี เอฟ เนี่ยจริงๆในเกมมันมีตัวเลือกเยอะนะครับถ้าเกิดไม่ได้ทำ full อาร์เจนตินาแบบนี้เนี่ยก็มีตัวเลือกเยอะนะครับผมคือผมก็เลยบอกว่าเออยืน ซี เอฟ มันได้นะแต่ว่าถ้าจะให้แบบเขามีของได้แสดงของได้เต็มที่เนี่ยยืน เอ เอ็ม เอฟ แบบนี้เนี่ยดีกว่านะแต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความชอบด้วยนะครับผมคือผมพูดไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบสไตล์ของทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแต่พูดถึงภาพรวมนะภาพรวมนะฮะถ้าเกิดว่าเอาแบบภาพรวมที่คนส่วนใหญ่เล่นกันนะครับผมนี่ล็อกเข้าซ้ายมาอีกทีนึงมันล็อกแหน เอาจนได้ เอาจนได้ ระวังฮะมีช่องนิดนึงมีเวลานิดนึงนะครับผมยิงปั่นได้เลยนะหน้าหัวกะโหลกนะครับป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แบบเนี้ยถ้าเกิดยืน เอ เอ็ม เอฟ ไง เนี่ยครับแล้วปั่นเข้าซ้ายแบบนี้ปั่นเลียดเลียดปั่นโด่งๆได้หมดนะครับ มาจังหวะนี้โยกโยกหมุนแล้วสปินหนีครับไปต่อแล้วเฟกโดนย่ำอาจารย์ไม่ให้ <laughs> แต่ว่าเอาคืนมาลูกนี้ เฉียวมือไปนิดนึง ฝากแล้วโอ้ยโอ้ยยังแก้ไขได้ครับมาเดี๋ยวเปล่าไอ้น้อง <laughs> วนกันมาแล้วปั่นอีกทีนึงมีช่องมีเสี้ยววินาทีนิดนึงนะก็ปั่นได้เลยนะครับเมสซี่ร่างนี้ถือว่าโอเคแหละคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปซื้อทั้งแพ็คแล้วก็ได้เมสซี่ร่างนี้มานะครับเป็น Epic Big Time ลีโอเนลเมสซี่ในปี สองพันสิบสี่ กับอายุ ยี่สิบหก ปี แต่ดีไม่ดีนะครับในวันพรุ่งนี้นะ Player of the Week อาจจะมาอีกนะครับหรือก่อนบอลโลกจบเนี่ยอาจจะมีร่างวิเศษของเมสซี่มาอีกนะครับก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Oh, good read. Well, it's good stuff. This is better. This is a really front-footed approach.
I strive just to say I'm alright.
Well, the question now is whether they can sustain it.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Oh, that's a... And Messi!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the